อ่ะมาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับวันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถประมูลที่จังหวัด ร้อยเอ็ดของกรมประมงนะฮะ อ่ะมาดู วันนี้มันก็จะเป็นสี่ประตูนะ สี่ประตู บิ๊กเอ็ม น่าจะฝาแดงนะตัวนี้นะ นะฮะ ชายขอบก็มีนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าโอเค ภายในดูภายในก่อนนะครับ ดูดีเลยล่ะ ดูดีเลยนะ ถ้าจะเป็นรถราคาไม่แพงนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะดูดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กี่คันหรือไม่ได้สักคันเลยเหมือนเดิม ข้างหลังสวยอยู่นะ ล้างออกสวยผมว่า กระบะหลังไม่มีผุเลย สวยครับ คันแรกนะคันแรกนะ เครื่อง เปิดเครื่องไม่ได้ เดี๋ยวถ้าได้ค่อยมาดูเครื่อง <laughs> ยางดี อ่ะนี่ แล้วก็มีเนี่ยครับ สายวินเชดนะครับฮีโร่นะครับ สองจุดสี่ นะฮะกระบะหลังสวยครับ ล้างออกทำความสะอาดออกก็จะดูดี ราคาไม่แพงเหมือนเดิม นะดูครับ ประมาณนี้นะฮะ สภาพจอดทิ้งจนโอ้โหเลยนะครับเขากำลังจะขึ้นเรียกขึ้นเข้าห้องประมูลครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าโง่จอตรงนะครับหน้าโง่จอตรงนะรถรุ่นนี้นะครับของกรมประมงชุดนี้นะครับพวกชัสซีข้างล่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกำลังส่งคนขึ้นไปประมูล <laughs> สวยอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่คันเนี่ยเนี่ย ฮีโร่ฮีโร่เราค่อยมาดูว่าเราได้เราค่อยมาดู ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ดูอะ <laughs> อ่ะโอเค แล้วมีมอไซค์ สวยๆอีกสองคัน <laughs> แต่มอไซค์ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ก็จะถามดูชอบความคลาสสิกดีนะครับ ชอบความเก่าดีไปดูมอไซค์ครับ นี่ละมั้งสองคันนี้มั้งเออสวยเดิมดี สวยเดิมดีอยู่นะ สวยเดิมอ่ะนะฮะ เมดกับเอ่อซูซูกิสวยเดิมดีครับ อ่าโอเคตามนี้ครับ เนี่ยเนี่ยครับเขาเรียกเข้าห้องประชุมแล้วเขาเรียกเข้าห้องประมูลแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวผมไปดูเรื่องประมูลก่อนว่าผมจะได้กี่คันเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง นะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ เอามาดูเครื่องครับ อืม เป็น power ด้วย เครื่องแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ฝาแดง ล้างทำความสะอาดก็สวย โครงหน้าเดิมครับ อืม สวยอยู่นะฮะ สวยไม่ผุนะ เท่าที่ผมดูนะครับ เท่าที่ดูไม่ผุนะรถปีหกเจ็ด แสดงว่าคันนี้ยังวิ่งใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ยังใช้งานอยู่ไม่ผุนะฮะ คันนี้นะ คันนี้ใช้ได้เลย คันนี้อ้าว สวยทั้งคู่แฮะ บิ๊กเอ็ม อืม ต้องเอาให้ได้แบบนี้ แต่ถ้าราคามันเกินแล้ว อ่ะ ดูเนื้อแท้ครับ ไหนเห็นเนื้อไหม เห็นเนื้อไหม เนี่ย สวยครับ จอดทิ้งเฉยๆ มาดูเครื่องครับ คันนี้ power ทั้งคู่เลยนะครับ ฝาแดงครับ ยอดฮิตยอดนิยม โครงหน้าเดิมครับ เดี๋ยวให้ช่างทอน ถ้าเราได้ไปเนาะ ให้ช่างทอนช่างบางล้างทำความสะอาด มันก็น่าจะสวย เพราะว่ารถสี่ประตูมันไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรอ่ะ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่อยากได้รถลักษณะนี้นะฮะ จัดเลย จัดได้จัดนะ แต่ต้องให้ผมเป็นคนได้ก่อนนะ จัด <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ คันฮีโร่ก็แจ่มแจ๋วอยู่ ต้องเอาให้ได้เหมือนเดิม แบบที่เคยเล่าให้ฟังครับ ผมจะเป็นแบบนี้ ถ้าชอบแล้วจะไม่ค่อยปล่อย แต่ถ้าเอาต่อครับ สภาพแบบนี้เนี่ย ขับกลับได้แน่นอน คอยดูนี่ไม่เชื่อผม หลังคาสวยไม่ผุครับ ทั้งสองคันนะฮะ ฝาท้าย ถือว่าดูดีครับ หลังคาไม่ผุเลยนะฮะ ไม่ผุครับหลังคาครับ หลังคาไม่ผุ ฝาท้ายดูดี กระบะหลังไม่ผุ ก็แค่นี้แหละครับ รถที่เราไปใช้งานเนาะ สำหรับ อ่ารถที่หาไปใช้ก็ส่วนราชการเขาก็จอดทิ้งแบบนี้ครับ นี่นี่ เพราะว่ามันจอดอยู่ในร่มเนี่ยเนี่ยจอดอยู่ในชายคาอย่างเงี้ย รถก็เลยดูดี ไม่ได้จอดตากแดด ถ้าจอดตากแดดชายน้ำแบบเนี้ยผุหมดครับ ไม่เหลือนะครับ ชายหลังคาเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ล้างออก ล้างออกเป็นคนละคันแน่นอนนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้ก็นี่สวยอยู่ สวยอยู่นะ ดูดีนะ ก็มีแตกรายงานหน่อย แต่ก็ยังดูดียังสวยครับ ยังกริป ยังกริปตาม ตามอายุ กริปตามรูปแบบนะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันครับผม โอเค ประมูลจบเรียบร้อยเมื่อกี้ครับ ผมเอาสองคันนี้ แต่ฮีโร่คันนี้ผมไม่ได้ครับ ราคามันเกินที่ในความคิดผมนะครับ ผมชอบ ผมชอบฝาแดง power แบบนี้ <laughs> นี่เรียบร้อยครับ ถ้าผมชอบไม่ค่อยปล่อยนะ แล้วก็ผมได้มอไซค์สวยๆเดิมๆแบบนี้ด้วยสองคัน ดูดิ แจ๋ว อ่าสวยดีเดิมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอากลับบ้าน เดี๋ยวรอตอนนี้ผมกำลังรอ ช่างทอนนะครับช่างทอนช่างทอนกับช่างชัยนะครับ ที่จะมาย้ายนะครับเดี๋ยวจะขับกลับวันนี้จะขับกลับหมดเลยว่าจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวรู้กันว่าเครื่องจะติดไหม มันจะขับได้ไหมแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ารถมันขับได้สวยผมชอบผิวเดิมๆแบบนี้ชอบชอบ <laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันครับว่ามันจะขับได้ไหมขับกลับบ้านผมถึงไหมเครื่องมันจะเป็นยังไงแบบไหน ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับให้ช่างทอนมาถึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราขับกลับบ้านกันครับผม มาแล้วครับ ช่างทอนกับช่างชัยมาถึงแล้ว มาหอดละมิงใส่หม้อใส่รถ เน่ที่เอาเอาอย่างกันแล้วบัดนี้ทอนเอาขั้นใดนี่
มันมัน
เออไอ้ใจได้
งามไหม
เออจะได้อาซี่หรือบัดนี้
น้องไอ้อาซี่อยู่ไหน
ฮะเอาว่าเป็นอาซี่ตี
บอกว่า
แล้วอีหยังสั่นน่ะ ไอ้ว่ามันอาซี่แล้วนี่ แม่นอาซี่ไว้ใส่
เนี่ยน่าซี่
เฮ้ยอาซี่คักๆเลยเว้ย
เนี่ย สี่แปดสิบ
นี่แหละ
แต่สิบ ครับ
แม่นว่าแม่นกับซ้ำหัวมันเถอะซื้อแล้วเดิมบางง่ามปานนี่ อ่ะมาดูสองคันนี้ต่อครับนอกเรื่องไปเยอะแล้วช่างพร
เอาซี่เอาซี่
โอ้ติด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 
เอาเดี๋ยวนี้
แย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วมาฟังเสียงกัน อ่าแล้วก็เอาออกไปเดี๋ยวล่างออก จึงเดี๋ยวจะติดไหมครับเดี๋ยวช่างทอน ใส่เสื้อเทละสามตัวนี่ครับพี่น้องช่างทอน ใส่เสื้อเทละสามตัว มันหนาวโอ้ยผมก็ยอมอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนแบตก่อนแป๊บหนึ่งครับผม
โอ้ไอ้นี่
เป็นไงท่อน
งามเหรอ
งามปะ โอ้ยบ่งามไอ้สิเอาบ่เนาะ
การ
โอ้ยรถเขาขี่อยู่เนาะ อืม เดี๋ยวใส่แบตก่อน
มันหนาวมันหนาว
ดูเครื่องครับ สมัยก่อนช่างชัยก็ใส่รุ่นนี้ไม่ใช่
แม่นรุ่นนี้
ไอ้หัวเดียวได้หอยใส่หัวฝาแดงหัวเดียวนะ
ท่อน
เติมน้ำมันเติมน้ำมันสามร้อยใส่อยู่อาทิตย์หนึ่งท่าน <laughs> ประหยัดกากหลาย <laughs> บ่แม่นประหยัดได้บ่ได้ขี่ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ <laughs> อ่ะมาดูครับทีนี้ไอ้ใส่จึงดิ เอาจึงเดียวเลยทีนี้ power ดิ power นิ่มไหม อ่า power นิ่มครับ power นิ่ม เอา power นิ่มผ่านแล้วครับคันนี้ เปิดแอร์ดิเปิดแอร์ที่มีไหม มีแอร์ไหม เอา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 ได้รุ่นได้ใส่
เดี๋ยวพ่อพ่ออะไรนู้น
ได้รุ่นอยู่นี่นี่
พ่ออะไรนู้น
ได้รุ่นทอดได้รุ่นได้รุ่น เอาลองขับดิลองขับดู น้ำมันบ่ น้ำมันจะหมดแล้วมั้งเนี่ย น้ำมันจะหมด <laughs> น้ำมันจะหมดเหรอ อ่า เอาขวดน้ำออกทอน ขับไปพุ่นเลยขับไปพุ่นเลย ไปแล้วครับ น้ำมันหมด
วายอยู่ก็เลยบ่เขินว่ะ
<laughs> น้ำมันหมด
แต่ว่าจะไหนข่อยสีแยกดูมาหันก็ได้
<laughs> น้ำมันหมดครับ อ่าเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมนะผมว่า แกเราน้ำมันเอามาไหมเนี่ย
ดึงเขาลงโอ้
โอ้ยตายแล้วที่นี่ อ่ะ
ได้เลยเด้อ อยู่มาอยู่ ขาดซื้อขาด
น้ำมันขาดมีอากาศเอ้าไอ้ไอ้ชาติไอ้ไส้สตาร์ทไหม
อืม
โอ้มันขาดมันขาด มันขาดครับน้ำมันมีอากาศรถมันจอดนานครับ รถมันจอดนาน เอาไอ้ไส้ขับออกไปข้างนอก ขับออกไป ไปแล้วครับคันแรกครับ
อ้าวรถที่มีก่อน
คันที่หนึ่งไปแล้วครับ อ่าอ่าจอดนั่นละมันมีสายยาง เอามาดูคันที่สองครับทีนี้ เดี๋ยวให้ช่างใจไปจอดล้างครับ ฉีดน้ำล้างล้อเลย เรียบร้อยครับโอ้เสียงเครื่อง เครื่องดีจังไหนช่างชัยฉีดน้ำล้างรอ เครื่องดีดีครับ เอฟ ซี พี่น้องเราครับเครื่องดีมากนะฮะ ฉีดน้ำนะ เดี๋ยวฉีดน้ำล้างครับ ช่วย ล้างครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างเสร็จครับว่าจะเป็นยังไงครับ อ่ะมาดูคันนี้ต่อครับทีนี้ เดี๋ยวทั้งตอนใส่คันนี้ครับ ไปแบตแล้วครับ
ขาดด้วย
น้ำมันเบรกไม่มีครับคันนี้ เดี๋ยวดูกันครับ จอดทิ้งจนโอ้โหเอาเอาเลย
อ๋ออ๋อ เดี๋ยว
คันเร่งค้างครับ
สายคันเร่งสายคันเร่ง
ใส่คันเร่งค้างเอาใหม่ครับ
เอาสายคันเร่งวะ
โคตรดำปืนเลย
มันดำขึ้นแล้ว มึงคันเร่งเอาเนี่ย
ใส่คันเร่งค้างครับเอาดูใหม่ดูใหม่ มันคือค้างกันสั่นเอาดูดู ขยับไหม
เอาไปเหยียบ
อ่าเดี๋ยวช่างทอนดูสายคันเร่งนะครับ
เอาเหยียบไป
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดออกที่ร้านก็แจ่มแล้วครับ เอ ฉีดเบื้องต้นก็เริ่มสวยแล้วครับเห็นไหม
วันนี้เลยเหรอ ความจะผ่านหลัง ดึงดึงตบตบมันดึงดึงวะเนี่ย เออดึงมันวะ อ่าถ้ามันเล็งกันดับแค่นั้นแหละ
คันเร่งกระดับเด้อเอาสตาร์ททอนอย่าไปอยู่หน้ารถ
เอา
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาลองถอยดิ เข้าเกียร์ถอยดิเรียบร้อย
ไปแล้ว
ถอย
ไป ไปเลย ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ก
เบรกมือบ่เลยนี่
เด็กกิน
ฮะ
เด็ก
เบรกติดบ่ อย่าไปเบรกหน้าติดไว้ใส่ เอาลองยกยกยกยึกยึกยึกดู อันนี้
เอ้ย
เออ คน <laughs> ถอยแล้วครับ อ่าถอยแล้วครับ รถแบบนี้ไม่ค่อยพลาดนะ มันไม่ค่อยพลาดหรอกรถแบบนี้ ยางดีทั้งหมดสี่เส้นเลย อ่าดูครับ พอก่อนครับเดี๋ยวเช็คระบบต่างๆนะครับ เครื่องเป็นไง
โอเคอยู่
โอเคครับแบบนี้
เดี๋ยวมันเครื่องเยอะ
เออ โอ้ดูสภาพรถหน่อยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวล้างเสร็จก่อนเดี๋ยวเดินหน้าไปล้างก่อนนะ
เดี๋ยวนะมันเห็นใช่ไหมครับ
เดินหน้าไปล้างก่อนไปเติมน้ำมันเบรกก่อนครับผม อ่ะเรียบร้อยครับออกมาทั้งคู่แล้วครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดที่ร้านนะ ตรงนี้ก็ล้างแค่ นี่ไว้ก่อนอ่า ไปแล้วครับหนึ่งคันครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เรียบร้อยครับไปเจอกันที่ร้านนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขับตามครับ แวะทำธุระค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง โอ้เบรก ระดับซุปเปอร์เบรกเลยแบบนี้ เบรกระดับหัวทิ่มอ่ะ <laughs> ไป นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เจอกันที่ร้านตอนล้างทำความสะอาดเสร็จมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพจะเป็นอย่างไรครับผม มาครับถึงร้านเมื่อวานนะถึงร้านเมื่อวานตอนอ่าประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์แล้วเช้านี้มาครับช่างบังจะเริ่มล้างทำความสะอาดห้องเครื่องครับพอเริ่มล้างทำความสะอาดห้องเครื่องเสร็จปุ๊บสภาพมันจะเป็นยังไงแล้วผมจะเปิดราคาขายเท่าไหร่ราคาที่ผมเปิดขายมันเหมาะสมไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมาดูมาดูมาดูนี่ครับมาดูครับเขาก็จะฉีดน้ำใส่แบบเนี้ยนะฮะนี่คือการล้างเบื้องต้นนะไม่ได้ล้างแบบเหมือนล้างล้างอัดฉีดเขาหน้านี่นี่เห็นโอ้เออบังนี่แค่น้ำเปล่าฉีดก็ดูค่อนข้างที่จะดูดีแล้วนะ พอช่างบังน้ำเปล่าฉีดอย่างนี้ปุ๊บแล้วช่างทอนจะมีน้ำยาลงครับนี่ครับ น้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับอ่ามันจะสะอาดแค่ไหนมันก็ไม่สะอาดกริบหรอกเนาะช่างทอนเนาะแต่มันก็ดูดีในเบื้องต้นนะฮะ เนี่ยครับช่างทอนก็จะลงน้ำยาแบบนี้นะครับ แล้วพวกภายในนะครับภายในเขาก็จะอ่า ปัด กวาดเช็ดถูนะครับ ยิงฝุ่นออกให้มันดูดีตัวนี้สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังมองหารถสี่ประตูที่สตาร์ทง่ายดูแลง่ายแล้วเครื่องประหยัดนะครับผมแนะนำ บิ๊กเอ็มฝาแดงหน้าโง่ชุดนี้นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัย power แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยมันจะจบในหลายๆเรื่องนะครับถ้าเป็นพวงมาลัย power ปุ๊บมันจะจบทันทีเลยนะครับอ่าใครก็ขับง่ายเดี๋ยวดูกันนะครับทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับขับมาวันนั้น ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะนี่นี่สภาพมันอย่างนี้เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม อ่ะมาครับหลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ มาดูกันครับ แล้วจะต้องเปิดราคาขายเท่าไหร่ <laughs> ประมูลแพงมาขายถูกก็ผมนี่แหละ นะครับ <laughs> เอามามาดูกันทีนี้ครับ ล้างแล้วมันจะเป็นยังไงล้างแล้วจะเป็นแบบไหนเดินหน้าอีกนิดรอข้างหลังด้วยอ่าโอเค เอามาดูครับดูล้างเครื่องออกแล้วนะครับ แตกต่างไหม แตกต่างกับตอนที่ อ่าถ่ายคอนเทนต์ให้ชมตอนตอนต้นคลิปแบบคนละเรื่องเลยนะครับ อ่ะพวงมาลัย power พอนดู power แล้วใช่ไหมนิ่มใช่ไหม
นิ่มนิ่มนิ่มดี
power นิ่มครับดูดูดู ดูครับช่างทอน power power นิ่มๆเลยนะครับอ่ะรถมีตำหนินะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ดูมาดูภายในครับทีนี้ ล้างทำความสะอาดแล้วมาดูภายใน นี่ไม่เป็นไรนะครับ ภายใน แบบนี้นะครับ อย่างนี้แบบนี้นะครับมา จะเปิดราคาขายเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะวันนี้นะ มา คันนั้นก็เด่นนะ อ่าดูครับ พันเปิดฝากระโปรงเลย อ่าดู ดูพอล้างออกแล้วครับ ดูครับพอล้างออกแล้ว ดูนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เอาแบบนี้เลยครับ เอกสารชุดโอนรอหน่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ อ่า มือเปิดตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะ บังบังไอ้ท่อน ใส่มือเปิดตัวนี้ใหม่นะ
แม่นไหม
อ่า มือเปิด มือเปิดตัวนี้จัดการจัดการใหม่นะ เออ เอออ่าเปิดข้างในก่อนให้ช่างบางเปิดครับ อ่า นี่ครับ มาครับ พื้นไม่ผุนะ ถือว่าดูดีนะครับ นี่เปิด ประตูกระจกหมุน ขึ้นลงปกติครับ ภายนงภายในครับ จัดการให้หมดครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ รถเข้าไร่เข้าสวนนะครับ รถยอดประหยัด รถที่ยอดนิยมนะครับ บิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ อ่ะ คันนี้ผ่านไปมาดูคันนี้ครับ มา ฟังเสียงเครื่องครับ ฟิตฟริต <laughs> พวงมาลัย power ครับ มาสำหรับใครที่กำลังหารถลักษณะแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ดู ดูครับ คันนี้ก็มีเรื่องธรรมดาครับขีดข่วนหน่อย ภายนงภายในครับ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ power โอ้ power นิ่มมากครับ นิ่มไม่ต้องห่วงครับ ดูช่างบางเปิด นี่ครับ นิ่มๆครับ ประตูประตู ถือว่าใช้ได้ กระบะหลัง ถือว่าสวยงามครับ แบบนี้นะครับ เข้าไร่เข้าสวนใช้ยาวๆไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ อ่า โอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวไฟท้ายเปลี่ยนให้ครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมเปลี่ยนออกให้ ก็คือผมเอ่อ คอนเทนต์แบบสดๆเลย ยาง ยางดีสี่เส้นเลยของดันล็อกนะครับ ยางดันล็อกด้วยนะฮะ ยางดีครับ ยางดีทั้งสองคันนะครับ เอามา นะฮะ เวลาถามราคาผมให้ถามคัน เอาเป็นคันหน้ากับคันหลังนะ เพราะว่ามันจอดหน้ากับหลังนะครับ อ้าว โอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เดินทางมาถึงการเปิดราคา อ๋อ มีคอมแอร์ด้วย แต่ต้องไปไล่ระบบเอ่อแอร์หน่อยนะครับ เอาไปคันละ คันละ คันละ หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันละ หกหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่หนึ่ง หกหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่สอง หกหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่สามนะครับ อย่าลืมนะ คันละ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะ บิ๊กเอ็ม ฝาแดงนะครับ ตัวนี้หน้าโง่จอตรงนะครับ หน้าโง่จอตรงฝาแดง แดงมันนะครับ power เสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองคันนะครับ รถประมูลจากกรมประมงมาจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ผมไปประมูลที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ เนี่ยครับสองคันนี้เอาไปคันละ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาน่าใช้มากนะฮะอ่ะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีรถน่าใช้ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความสวยงามและเดิมบาง <laughs> ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ